สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเวลตันของ H.LLORIS นะครับ ห้าดาวเดียวก็น่าจะเต็มนะครับ เพราะเวลไม่สูงมาก นี่นะครับ H.LLORIS นะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับ แต่ยังเฟี้ยวอยู่นะครับ ก็ พลังการ รักษาประตูของเขานะครับ อ๋อนี่เป็น kicking power jump แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้า เก้าสิบ แล้วก็ แปดสิบเจ็ด นะครับ นอกเหนือจากพลังการรักษาประตูก็มีพลังกระโดดช่วยมาเสริมนะครับ นี่พลังการเป็นผู้รักษาประตูนะครับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้า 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 เก้าสิบหก นะครับ ก็ปฏิกิริยาต่างๆนี่เต็มนะครับ การเคลียร์บอลนะครับการใช้มือนะครับความเป็นผู้รักษาประตู เก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ การออกมาตัดบอลใน เก้าสิบหก นะครับ ฟอร์มก็ไม่น่าเกลียดนะครับใช้ได้อยู่ เค จี ลองพัน ก็เป็น skill การขว้างไกลนะครับของผู้รักษาประตูนะครับ สไตล์การเล่นของเขานะครับ Offensive Goalkeeper นะครับ Offensive ก็คือจะออกมาตัดลูกนะครับลูกที่อันตรายนะครับ ก็จะชอบออกมาตัดนะครับก่อนที่ จะโดนเดี่ยวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ